เคยสงสัยไหมว่าถ้ากองทุน LTF ของเรากำลังครบกำหนดในปีนี้ เราควรขายหรือถือต่อดี วันนี้ KAsset Fund's Guru คุณกิตติคุณ ธนรัตน์พัฒนกิจ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบลจกสิกรไทย อยากชวนมาเช็คลิสต์ผ่านคำถาม 3 ข้อสำคัญนี้กันก่อน ข้อแรกคือผลตอบแทนของกองทุนเป็นยังไง ถ้ายังดีอยู่ในระยะยาว เราสามารถลงทุน LTF ต่อเพื่อรับผลตอบแทนเหมือนเดิมได้ แต่ถ้าผลตอบแทนต่ำกว่าที่คาดไว้ สามารถทยอยแบ่งขาย LTF บางส่วน แล้วนำเงินมาพักในกองทุนความเสี่ยงต่ำอย่างกองทุนตราสารหนี้แทนได้ ในแง่ของผลตอบแทนเราควรนับรวมเงินปันผลด้วย เพราะถ้ากองทุนที่เราลงทุนยังติดลบอยู่ แต่กองทุนนั้นจ่ายปันผลให้เราสม่ำเสมอ รวมๆแล้วเราอาจไม่ได้ขาดทุนอย่างที่คิดก็ได้ ข้อ 2 คือเรารีบใช้เงินหรือเปล่า ถ้าเป็นเงินเย็นสามารถถือ LTF ต่อเพื่อรอจังหวะขายทำกำไรในอนาคต หรือถือเพื่อรอรับปันผล หากกองทุนที่เราลงทุนมีนโยบายจ่ายเงินปันผล เราจะได้มีเงินใช้ระหว่างลงทุนด้วย ข้อ 3 คือแผนการเงินของเราเป็นยังไง ถ้าเป้าหมายหลักของเราคือการสะสมเงินก้อนไว้ใช้จ่ายในอนาคต เราก็สามารถลงทุน LTF ต่อไปได้ แต่ถ้าเป้าหมายของเราคือต้องการลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษี ก็สามารถแบ่งขาย LTF บางส่วน แล้วไปถือ SSF หรือ RMF ให้เต็มสิทธิ์แทนได้ ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายนโยบายตามความเสี่ยงที่รับได้ อย่างเช่นกองทุน KSF SSF และ RMF กองทุนความเสี่ยงต่ำที่มีนโยบายลงทุนในเงินฝากตราสารหนี้ภาครัฐและเอกชน โอกาสรับผลตอบแทนเนี่ยสูงกว่าเงินฝาก หรือกองทุน KG Income SSF และ RMF ที่มีความเสี่ยงปานกลาง กระจายการลงทุนในหุ้นและตราสารหนี้ทั่วโลก และ KG Income SSF เนี่ยยังมีนโยบายจ่ายปันผลปีละไม่เกิน 4 ครั้งด้วย หรือถ้าใครรับความเสี่ยงได้สูงและอยากเติบโตไปกับหุ้นจีนระยะยาว ก็ลงทุนผ่านกองทุน K China SSF และ RMF ได้เช่นกัน ทั้ง 3 คำถามสำคัญนี้น่าจะทำให้เราตอบตัวเองได้ว่าเราจะจัดการกับ LTF ที่มีอยู่ยังไงดี นอกจากนี้ยังมีอีกหลายกองทุนที่น่าสนใจ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.kasikornasset.com ซื้อกองทุนง่าย เริ่มเพียง 500 บาท ผ่านแอปพลิเคชัน K Plus หรือ K My Funds